สร้างความตะลึงจนดึงอารมณ์แทบไม่อยู่ เมื่อจู่ๆสาวฮอตช็อตสุดขั้วทาทายัง เปิดแถลงแจ้งข่าวดีว่าจะเข้าพิธีหมั้นกับแฟนหนุ่มเปรมบุษราคำวงภายในปีนี้ หลังจากที่ทั้งคู่สานสัมพันธ์จีจ๋ารักซับซ่ากว่า สอง ปี
ภายในปีนี้ครับจะจะมีหมั้นครับ อืมก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการคุยอยู่ครับผมส่วนเรื่องผู้ใหญ่รู้ทราบหมดแล้วก็เหลือรอตกลงที่วันกัน
มันไม่ได้ต้องเตรียมตัวอะไรเลยนี่ค่ะ <laughs> เหมือนเดิมทำตัวเหมือนเดิมค่ะดีทุกอย่าง
เจ้าสาวจะเป็นเจ้าสาวแล้ว
ยังไม่ได้แต่งงานมั่นเองมั่นเอง
คือเขาไปดูฤกษ์มาแล้วว่าเขาต้องหมั้นภายในปีนี้ค่ะก็จริงๆแล้วการหมั้นหนึ่งไม่ใช่การประกาศสายฟ้าแลบด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเขามีการวางแผนกันมาก่อนอยู่แล้วว่าจะมีการประกาศ
พี่ว่าถ้าพูดถึงฐานะการเงินเขาก็คงพร้อม แต่ถ้าพูดถึงสถานการณ์ตอนนี้ไม่น่าแต่งอย่างยิ่งเลย เพราะว่าตัวทาทายังเนี่ยยังสามารถทำชื่อเสียงให้ประเทศไทยได้แยะ ฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะ กอบโกยช่วงเวลาทองเขาก่อน
คือไม่ไม่รีบร้อนไม่ไม่ไม่สายฟ้าแลบไม่มีเหตุผลที่จะเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นจะต้องคุยกันเรื่องทำนบธรรมเนียมทั้งหลายแหล่ด้วยเพราะว่าตัวเราเองก็เป็นคนไทยเราก็อยากทำให้ถูกต้องและทำให้ดี
โอ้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 ยที่ตัดสินใจมั่นสลั่นเปรี้ยงอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะต้องการเย้ยใส่บอลพระดอนที่หันมาควงนางงามจักรวาลหรือเปล่านะ
เรื่องราวความรักคงไม่ใช่เรื่องราวแหมอันนี้ไม่ใช่หนังจีนที่แบบว่าแบบต้องแค้นต้องชำระสิบปีมันไม่ใช่แล้วเขาก็ไม่ได้โกรธกันขนาดนั้นค่ะ
ถึงแม้ว่าทาทายังนี่เขาจะเป็นผู้หญิงกล้าคิดกล้าทำมั่นใจในตัวเอง แต่ว่าผู้หญิงก็ยังเป็นผู้หญิงแหละ พี่คิดว่าในใจยังไงเขาก็คงยังต้องคิดว่า อยากจะเย้ยเหมือนกันนะ
ทางฝั่งสาวเอลนินโยก็โชว์หวานไปแล้ว ทางด้านนางงามจักรวาลกิ๊กใหม่หนุ่มบอลล่ะ เหตุไฉนถึงได้ say yes กันเร็วจัง
I don't know what to define this as. Um, as I said, we're friends who hang out and like each other. And I don't really place any labels on our relationship.
สิ่งที่เขาประทับใจในคุณบอลเนี่ยก็คือว่าเขากับบอลเนี่ยจริงๆแล้วทำงานคล้ายๆกัน คือมีหน้าที่ที่ออกไปโปรโมทประเทศไทย เรื่องที่ประกาศว่าเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างนี้กันนะครับก็อย่างที่บอกเนี่ยมันยังเร็วไปหน่อยนะ
เรื่องของหนุ่มสาวก็ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องธรรมดาเขาจะคบหาใครก็ต้องดูกัน เราไม่ได้กีดกันกันนะฮะ
I assure you that, you know, there's nothing ser- serious going on because believe me, if you would be the first to know.
แต่งานนี้ Beauty and the Ball จะปิ๊งกันจริงหรือไม่ สาวสไปซ์อย่างทาทาเธอก็ไม่สนอยู่แล้ว เพราะหัวใจของเธอตอนนี้มีเพียงเปรมเท่านั้นล่ะค่ะที่เป็นซุปเปอร์แฟนตัวจริง
ใครตกลงแล้วนะเป็นซุปเปอร์แฟนจะรักก็ซุปเปอร์แมนมาให้ใจนะแฟนรักกันรักกันหมดใจ